เป๊กว่า
อืม
ถึงเวลาแล้วล่ะ ที่เราต้องจัดการเรื่องน้ำละแมะเละ
อย่าบอกว่าเธอกำลังจะซื้อเครื่องกรองน้ำ
เฮ้ยความคิดฉันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันรู้หมดว่าเธอคิดอะไร
บ้า
น้ำค่ะพ่อหนุ่ม
ขอบคุณค่ะคุณผู้หญิง
อืม
เยี่ยมคอนโด พี พี เค เป็นไงบ้างล่ะคะ
ของในบ้านเธอหมดเยอะแล้ว
อ้าว
นี่ก็กะว่าจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของอ่ะเออ
แต่ list ก่อนนะมันจะได้แบบรู้ว่าเราอยากได้อะไรบ้าง
สิ่งแรกที่หมดก็คือน้ำค่ะ
น้ำ
ค่ะ น้ำเปล่าอ่ะหมดแล้วเนี่ยแก้วสุดท้ายแล้ว
น้ำ ฮะ เพิ่งซื้อมาเองหมดอีกแล้วเหรอ โอ้โห
งั้นเดี๋ยววันเนี้ย
โอ้โหเพิ่งซื้อเองอะ
ไปซื้อหลายๆแพ็คตุนไว้เลย
ซื้อสักร้อยยี่สิบแปดแพ็คไหม
เยอะไป
ไม่เอาเธอทุกครั้งที่ไปซูเปอร์เวลาที่ซื้อน้ำเราคงไม่ซื้อมาขวดหนึ่งปกติซื้อเป็นแพ็คแล้วก็ถือสองแพ็คแล้วใครทุกครั้งไปซูเปอร์กล้ามาขึ้นทีไปซูเปอร์กล้ามาขึ้นที
อืม บนเนาะ
ไม่เคยคิดจะบ่นแค่ชี้แจง
อืม อืม
เป๊กว่าถึงเวลาแล้วล่ะ
อืม
ที่เราต้องจัดการเรื่องน้ำ
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
ละไหมละไหม
อะไรอะไรอะไรว่า เธอกำลังจะซื้อเครื่องกรองน้ำ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยความคิดฉันดังขนาดนั้นเลยเหรอ
ฉันรู้หมดว่าเธอคิดอะไร
บ้าบ้าบ้า
ฉันรู้หมดว่าเธอคิดอะไร
สมละที่เป็นเมียตัวอย่าง very good
แต่ว่าเอาจริงถ้าซื้อเครื่องกรองน้ำนี่คือมันมันมันดีจริงไหม
ดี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 
มันจะสะอาดจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
นิวเราก็ต้อง search สิ แต่ถ้าเป็นเครื่องกรองน้ำเนี่ยฉันอยากจะได้แบบอย่างน้อยต้องดีไซน์ก่อนดีไซน์ดีๆมาตั้งเท่ๆในห้องคอนโด
อ๋อแน่นอน
ไม่อยากจะได้ใหญ่ๆเทอะทะอยากได้เล็กๆเล็กแบบเท่าแก้วอะดูไหมอย่างเงี้ย
อืม อันนั้นไปกองน้ำจิ้มไม่ใช่ไม่ได้
อันนี้ดี
อะไรแล้ว
ดีกรองน้ำจิ้มได้ดีเฮ้ยอันนี้เจ๋งมาก
กำลังดูอยู่เหมือนกันยี่ห้อนี้ Ecosphere
เฮ้ย อีกแล้ว
หน้าตามันสวยดีน่ารักดีแล้วก็ราคาก็น่ารักด้วย
Ecosphere เครื่องกรองน้ำที่มีระบบกรองอัจฉริยะสี่ขั้นตอนกำจัดเชื้อแบคทีเรีย ได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์โห
โอ้โห
อุ้ยอุทานเป็นคนเชียงใหม่โคกรองฝุ่นตะกอน
อือหือ
กรองชั้นสองกรองคลอรีนกรองชั้นสามเป็นกรองชุดตารางตึงโต๊ะ
ตะโอ้ไม่ได้
กรองชั้นที่สามเนี่ยน่าสนใจมากเป็นระบบ พี อี เอส Membrane สามารถกรองแบคทีเรียไวรัสได้ด้วยมีอุลตราไวโอเลตฆ่าแบคทีเรียไวรัสได้น้ำที่มีแร่ธาตุอย่างแคลเซียมแมกนีเซียมอ๋อ
อืม อืม
แล้วก็ใช้พื้นที่ติดตั้งไม่เยอะเออเนาะ อย่างนี้เหมาะคอนโดนะ
ใช่
และดีไซน์ก็ดีด้วยน่าสนใจเอาละมะละมะละมะ
อะไรมาอะไรมา
มา
สั่งแล้วแม่
อะไรของเธอเนี่ย
ไม่กดสั่งเลยไง
เธอรีบเหรอโหเร็วกว่าฉันอีกฉันแค่คิดเธอทำเลยเหรอ
รวดเร็ว ก็ ฉันสั่งเธอจ่าย
ดีดีดี อ่ะอ่ะอ่ะ
เออเออเออ
สลับกันงั้นสลับกัน
มันเหมือนกันมันมันเหมือนกัน
ช่วยกันจ่าย
ใช่
งั้นสั่งไปเลยนะสั่งแล้วใช่ไหมพรุ่งนี้ก็น่าจะมา
ใช่
เอาเป็นว่า
ไปซื้อของ
เออหิวมากแล้วไป
หิวข้าว
ไปดีกว่าไปรีบกินน้ำจากขวดก่อนเดี๋ยวไม่ได้กินเดี๋ยวจะได้กินเครื่องกรองน้ำเป็นปี จะมาแปลกๆ
อืม
ฮันนี้ ส่งมาแล้วค่ะ
อ้า
Ecosphere
โอ้ กล่องแค่นี้เองเหรอ
Water Purify เออลองแค่เนี้ย
ไม่ได้ใหญ่เลยนะเนี่ย
unbox เลยดีกว่า โอ้ โอ้โอ้โอ้เบามาก
อ้าว
แล้วก็มีไส้กรอง เขาบอกเป็นไส้กรอง three in one ใส่ไว้ในนี้เธอ
แล้วมันจะใส่
นี่ไง
อ๋อ
เห็นไหมแค่เนี้ย รวมนี้ ปุ๊บ แล้วก็เอาให้มันลงแบบเนี้ย ใช่ไหมแค่นี้เอง ฟึบ แล้วก็มี หัวก๊อกนี่
คือมีหัวก๊อกให้เลือกว่ามันเหมาะกับ
แล้วแต่ว่าจะเข้ากับขนาดก๊อกน้ำของเราหรือเปล่า
อ๋อโอเคก่อนอื่นเราต้องเลือกหัวก๊อกก่อน
ให้เข้ากับก๊อกน้ำของเรา
อ่ะเธอต้องยกไปวางใกล้ๆค่ะ
โอ้โห
โอเค
จริงๆคือมันมีแค่เครื่องเล็กแค่เนี้ยวางตรงนี้เนี่ย
ใช่
แล้วก็เอาเนี้ยมาเสียบกับตรงเนี้ยแค่นี้ก็กรองน้ำได้แล้วเสียบปลั๊ก
แล้วก็เสียบเสียบอย่าลืมเสียบปลั๊กอืม
แค่เนี้ยใช้ได้เลยเหรออ่ะ
เออพอด
เฮ้ย พอดี
ี
แล้วก็เสียบนี้ดึงลงไปครั้งหนึ่งแล้วก็เสียบเข้าไปดันเข้าไปแค่นี้
เย่
แค่นี้เอง แล้วเห็นไหมมีระบบแล้วแต่ว่าเราจะใช้น้ำประปาธรรมดาหรือว่าน้ำกรอง
มันเป็นไง อ๋อเป็นระบบสัมผัสด้วยนะคะ
เราเลือกได้เลย ระบบทัชแล้วก็เราก็ลองใช้นะครับ แล้วก็ลอง
เสียบปลั๊ก
เสียบปลั๊ก
ไฟขึ้นแล้ว
เฮ้ยติดตั้งเสร็จแล้วไหนแก้วมาได้ยัง ลองเลยดีกว่า
อยากชิมแล้ว
นี่นี่เขาต้องเปิดก่อน เปิดชุบ
มันก็ต้อง
นี่คือน้ำประปานี่คือน้ำบ้านแล้วก็กดปุ่มน้ำกรองเฮ้ยมาลองซิ
อ่าฮะ
อืม มันเหมือนสะอาดจากภายใน นี่คือตับแล้วก็กรวยไตของฉันนะม้ามของฉันเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันผ่องใสดีไหม
โอ้ ย อืม
เฮ้ยแต่ดีนะ
อ่ะจะชอบติดดม
<laughs> ไม่ต่างจากน้ำขวดเลยนะเป๊กว่าก็สะอาดนะ
ได้แร่ธาตุแคลเซียมแมกนีเซียมที่บางทีในน้ำขวดอาจจะไม่มี
อืมนะนอกจากรสชาติแล้วดีไซน์ก็ดีติดตั้งก็ง่ายอีกไส้กรองเห็นไหมที่อยู่ข้างในที่เราใส่ไปตอนแรกอ่ะสามารถกรองน้ำได้
ค่ะ อือหือ
ห้ ห้าพันสองร้อย ลิตร
ยังไงอ่ะ
ซึ่งคือถ้าเฉลี่ยปีหนึ่งเนี่ยไส้กรองหนึ่งอันเนี่ยเปลี่ยนปีละครั้งเท่านั้นเองคุ้มมากแล้วกรองน้ำสะอาดของเราดื่มได้ทั้งปีไม่ต้องซื้อน้ำขวดแบกจนกล้ามขึ้นมาด้วยถูกป่ะแล้วคือน้ำก็สะอาดเนี่ยมาจาก
อืม ค่ะค่ะ อ๋อ เออ
เอ็น เอส เอฟ ของอเมริกาฉะนั้นรู้สึกว่าสบายใจได้ดื่มน้ำสะอาดตลอดปีเปลี่ยนไส้กรองหนึ่งครั้งมีดีไซน์ดีเล็กกระทัดรัดอยู่อย่างนี้โอ้โหถ้าหาเครื่องกรองน้ำดีๆนะครับเป๊กแนะนำ
ค่ะ อืม
Ecosphere เลยเหมาะกับครอบครัวเรามาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าเหมาะกับครอบครัวทุกท่านเช่นกันนะครับ
ถ้าใครกำลังมองหาเครื่องกรองน้ำนี่เลยบอกเลยค่ะว่าดีไซน์สวยเล็กกระทัดรัดหยิบไปวางตรงไหนก็ได้อยากจะกรองตรงไหนก็ ต่อเลยอันนี้วันนี้มามาติดที่คอนโดแล้วก็ต้องไปติดที่บ้านแล้วก็ติดให้คุณพ่อคุณแม
อ่า อ่าอ่า บ้านพ่อบ้าน่แม่บ้านปู่บ้านย่าเอาให้ครบเลย
ได้เลยอืม
<laughs> เนาะเพราะเล็กกระทัดรัดสามารถติดตั้งง่ายขนาดนี้ฉะนั้นก็ถือว่าวันนี้เราก็ได้เครื่องกรองน้ำดีๆนะครับหนึ่งเครื่องมาอยู่ที่บ้านเราแล้วฉะนั้นก็แนะนำครับสำหรับเครื่องกรองน้ำดีๆแบบนี้นะครับโอเคครั้งหน้าภารกิจของเป๊กนิวจะไปทำอะไรที่ไหนหรือว่ามีของดีๆมาฝากอีกคอยติดตามที่บ้านและสวน
ใช่ ค่ะ
Family ได้ครับวันนี้ขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไปกินน้ำต่อแล้วค่ะ
เปิดก่อน
เปิด
กด
กด
นะ อยากให้หวานเป็นพิเศษทำไงรู้ไหมป้อน
อืม เออ